บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่6เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง เรื่องสำคัญที่สุด และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อที่3ถึง8นะครับ พระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อที่3ถึง8ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เรื่องซึ่งข้าพเจ้ารับไว้นั้น ข้าพเจ้าได้ประกาศแก่ท่านทั้งหลาย เป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือว่าพระคริสต์ได้ทรงวายพระชนเพราะบาปของเราทั้งหลาย ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ และทรงถูกฝังไว้ แล้ววันที่3พระองค์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์นั้น พระองค์ทรงปรากฏแก่เคฟาส แล้วแก่อัครทูต12คน ภายหลังพระองค์ทรงปรากฏแก่พวกพี่น้องกว่า500คนในคราวเดียว ซึ่งส่วนมากยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่บางคนก็ล่วงหลับไปแล้ว ภายหลังพระองค์ทรงปรากฏแก่ยากอบ แล้วแก่อัครทูตทั้งหมด ครั้งหลังที่สุดพระองค์ทรงปรากฏแก่ข้าพเจ้า ผู้เป็นเสมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนด คุณผู้ฟังครับหลังจากที่เปาโลกลับใจเชื่ออย่างอัศจรรย์ ท่านในฐานะผู้เป็นเสมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนด ได้เป็นพยานร่วมกับบรรดาผู้เห็นเหตุการณ์คนอื่นๆถึงพระคริสต์ผู้ทรงเป็นขึ้นจากความตาย นะครับ การเป็นขึ้นจากความตายฝ่ายร่างกายของพระเยซูมีความสำคัญต่อผู้ที่เชื่อในพระคริสต์ยุคแรกและต่อเราทั้งหลายเพราะการเป็นขึ้นมาจากความตายฝ่ายร่างกายของเราเองขึ้นอยู่กับผลแรกของการเป็นขึ้นจากความตายของพระองค์นะครับ แต่บรรดาประจักษ์พยานเหล่านี้ยังได้เชื้อเชิญผู้อื่นให้เชื่อในพระคริสต์และรับเอาชีวิตนิรันดร์ที่เริ่มต้นในเวลานี้ดังที่อัครทูตยอห์นกล่าวไว้ว่า ซึ่งเราได้เห็นและได้ยินนั้นเราก็ได้ประกาศให้ท่านทั้งหลายรู้ด้วย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ร่วมสามัคคีธรรมกับเรา เราทั้งหลายก็ร่วมสามัคคีธรรมกับพระบิดาและกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ คุณผู้ฟังครับพระกิตติคุณของพระเยซูเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พระเจ้าจะทรงเสริมกำลังเราและช่วยให้เราแบ่งปันข่าวประเสริฐนี้แก่ผู้อื่น คุณผู้ฟังครับ โทมัสเดอมาฮี คือหนึ่งในชนชั้นสูงที่ถูกประหารชีวิตโดยผู้ก่อจลาจล ในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสปลายศตวรรษที่ 18 มีเรื่องเล่ากันว่า เมื่อถึงตอนอ่านหมายประหารชีวิตของเขา เขาตอบว่า ผมเห็นว่าคุณสะกดผิดอยู่3ที่ ถ้านี่คือเรื่องจริง โทมัสก็ได้จงใจที่จะเพิกเฉยต่อสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า คือความตายของเขาที่ใกล้เข้ามา คุณผู้ฟังครับ ในปัจจุบันนี้เราอยู่ในอันตรายของการพลาดสิ่งสำคัญไปโดยไม่เจตนา คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระกายของพระคริสต์ซึ่งนึกถึงคริสตจักรมีกลุ่มคนที่ทำให้เป้าหมายของคริสตจักรบิดเบือนไป เราอาจมองเห็นคริสตจักรเป็นกลุ่มการเมือง หรือเป็นที่ซึ่งจะได้รับการปรนนิบัติ หรือเราอาจมองเห็นคริสตจักรเป็นแค่สถาบันทางศาสนา แต่สิ่งที่เป็นหลักสำคัญของคริสตจักรมาตลอดก็คือข่าวประเสริฐของพระเยซู นะครับ เปาโลบอกกับผู้เชื่อในโครินธ์ว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้ารับไว้นั้นข้าพเจ้าได้ประกาศแก่ท่านทั้งหลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือว่าพระคริสต์ได้ทรงวายพระชนม์เพราะบาปของเราทั้งหลายตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ และทรงถูกฝังไว้ และวันที่3พระองค์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์นั้น นะครับในขณะที่สิ่งอื่นๆอาจมีความสำคัญในช่วงเวลาและตำแหน่งแห่งที่อันเหมาะสม แต่ข่าวประเสริฐนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุด คุณผู้ฟังครับ เราจะเป็นตัวแทนแห่งข่าวดีของพระเจ้าในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยข่าวร้ายได้อย่างไร เราทำได้โดยการขอให้พระเจ้าเสริมกำลังเราในการแบ่งปันข่าวดีนี้ทุกครั้งเมื่อมีโอกาสนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ข่าวประเสริฐถูกส่งต่อมาถึงคุณได้อย่างไร และ คุณจะเตรียมตัวแบ่งปันข่าวดีนี้กับคนอื่นเมื่อโอกาสมาถึงได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระคุณ ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงนำข้าพระองค์มาหาพระองค์ผ่านข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์แบ่งปันข่าวดีนี้กับคนอื่นเช่นกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ปีใหม่นี้มานาประจำวันมีโครงการพิเศษให้แล้วแต่ถวายเพื่อให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในพันธกิจโดยเมื่อท่านถวายสนับสนุนพันธกิจท่านจะได้รับสมุด planner พร้อมสติกเกอร์สีสันสดใสเป็นของที่ระลึกสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 02 718 5166 หรือเว็บไซต์ thaiodb.org พร้อมลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 เดือนธันวาคมตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 02 718 5166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
อยากให้เธอได้ฟังด้วยหัวใจ สิ่งเล็กๆที่ให้กับเธอ คือความรักที่ฉันได้เคยพบเจอ รักแท้ที่อยากเสนอ ให้เธอได้รับฟัง อยากให้เธอได้รับการสวมกอด จากผู้หนึ่งที่เป็นความหวัง หลับตาลงให้หัวใจเธอได้ฟัง ขอแค่โอกาสสักครั้ง ให้เธอได้เปิดใจ เพราะว่าพระเจ้ารักเธอจนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวเข้ามาในโลกนี้ แค่เธอวางใจพระองค์จะได้ชีวิต นิรันดร์จากนี้และในเมืองสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่ฉัน อยากให้เธอรับรู้จากใจ อยากให้เธอได้ฟังด้วยหัวใจ สิ่งเล็กๆที่ให้กับเธอ คือความรักที่ฉันได้เคยพบเจอ รักแท้ที่อยากเสนอ ให้เธอได้รับฟัง อยากให้เธอได้รับการสวมกอด จากผู้หนึ่งที่เป็นความหวัง หลับตาลง ให้หัวใจเธอได้ฟัง ขอแค่โอกาสสักครั้ง ให้เธอได้เปิดใจ เพราะว่าพระเจ้ารักเธอจนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวเข้ามาในโลกนี้ แค่เธอวางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์จากนี้ และในเมืองสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่ฉัน อยากให้เธอรับรู้จากใจ เพราะว่าพระเจ้ารักเธอจนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวเข้ามาในโลกนี้ แค่เธอวางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์จากนี้ และในเมืองสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่ฉัน อยากให้เธอรับรู้จากใจของฉัน ให้เธอได้ลองเปิดใจ